ที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนชาวบ้านตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์พร้อมหาแนวทางการแก้ไขในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ นายอัมพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมระหว่างส่วนราชการระดับจังหวัดกับส่วนราชการระดับท้องถิ่นท้องที่ที่วัดป่าโพปักขิยธรรมตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีทั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์และพื้นที่ตำบลใกล้เคียงพร้อมทั้งหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยที่ประชุมได้รับทราบและติดตามผลการดำเนินงานจากการลงพื้นที่เมื่อครั้งที่ผ่านมาของอำเภอสระโบสถ์ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงรับทราบประเด็นปัญหาความเดือดร้อนที่ปัจจุบันมีประเด็นต่างๆเพิ่มเติมประกอบไปด้วยด้านการคมนาคมเรื่องผิวถนนจราจรที่เป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรไปมารวมถึงระบบแสงสว่างของถนนมีความไม่สะดวกอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงการขอติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณสี่แยกเทศบาลตำบลสระโบสถ์เพื่อช่วยให้ในการลดอุบัติเหตุและช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้หากได้รับการแก้ไขก็จะช่วยให้ประชาชนมีถนนใช้อย่างสะดวกและสามารถลดอุบัติเหตุที่อาจก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอีกด้วยนอกจากนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ยังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการแก้ไขและติดตามผลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ